ก็กลับมาพบกับผมหนึ่งซาวโปนครปฐมครับ วันนี้เรามาเล่นของโบราณกัน สมัยก่อนเนี่ยยุคที่ยังไม่มี SoundFont แบบทุกวันนี้นะครับ สมัยก่อนที่วงดนตรี ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งห้องบันทึกเสียงที่ทำแผ่นมาให้เราฟังนั่นเองนักร้องดังๆนะครับ ส่วนใหญ่นี่เลยด้านหลังเรานะครับ ชุดโมดูลเขาเรียกว่า sound module ในวันนี้เราจะใช้ยอดฮิตเลย Sound Alesis ดี โฟร์ ดี โฟร์ มันคือกลอง แล้วก็ Roland มันคือดนตรี ถ้าสมัยก่อนเนี่ยห้องอาหารหรือบ้านเนี่ยก็จะซื้อ Roland ตัวหนึ่ง แต่ชุดกลองเขาอะความแน่นของเขาอะมันก็ยังไม่ได้ ก็เลยต้องเสริมด้วย ดี โฟร์ จึงเป็นอะไรที่มันฮิตมากๆนะครับ ลองไปฟังพวกยุ้ยญาติเยอะดูชุดเลิกเมียบอกมาหรืออะไรพวกเนี้ยนะ ตัวนี้เลย แล้วก็ ดี โฟร์ เนี่ยอยู่ที่คนแต่งกลอง ไม่ใช่ว่าเอาเครื่องมันมาแล้วใช้ได้เลย แต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องมีวิธีการแต่งกลองเสียงของกลองออกมา เดี๋ยวผมก็จะแต่งแบบเนี้ยแล้วลองเล่นคู่กัน แต่ผมไม่ได้เล่นแบบแยกลายนะ เพราะ ดี โฟร์ เนี่ยมันแยกได้สี่ลาย แล้วก็ไอ้เจ้าตัวโมดูลน่ะมันแยกเป็นสองก็เป็นหก แต่วันเนี้ยผมจับรวมกันเหลือสอง channel เพราะขี้เกียจ mix เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ แบบง่ายๆ อ่ะ ทีนี้ ผมต่อสัญญาณไว้แล้ว เดี๋ยวขอสับก่อน อ่ะ เล่นเพลงเก่าๆเก้าล้านความละกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้น ฉันเค้นมันกลั่นออกเป็นน้ำตาล้นหลัง ให้ผิดหวังที่มันคลั่งในอก เป็นคราวแรกที่ฉันแพ้ ใจเป็นแผลโดนลังแกช้ำฟก ดังมีมือจากนรก ควักอกควักใจของฉัน ที่รักใหญ่เธอถึงใจร้าย ทำลายทำได้อย่างนั้น ฉันพักดีแต่นี่เธอกลับทำฉัน รู้ไหมนั่นว่าเธอฆ่าคนที่รัก เก้าล้านความละกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้น ฉันเค้นมันกลั่นออกเป็นน้ำตาล้นหลัง ให้ผิดหวังที่มันคลั่งในใจที่มันคลั่งในอก ตะลึงถึงเรื่องแห่งความหลัง ครั้งยังหนุ่มๆกลัดมัน ฉันเคยทำหญิงโศกสัน นับพันจาบันมามากนัก มาคราวนี้โดนเธอทำช้ำสวงปวดใจมองไม่เหมือนเวรกรรมแช่งชักฉันจึงยอมใช้หนี้เวรกรรมความรักแม้จะหนักก็จะยอมหมดใจ เก้าล้านความระกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้นฉันเค้นมันกลั่นออกเป็นน้ำตาล้นหลัง ให้ผิดหวังที่มันคลั่งในใจ ที่มันคลั่งในอก เก้าล้านความละกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้นฉันเค้นมันกลั่นออกเป็นน้ำตาเก้าล้านความละกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้นฉันเค้นมันกลั่นออกเป็นน้ำตาล้นหลัง ให้ผิดหวัง ที่มันคลั่ง เจ็บ ปวด ใจ เก้าล้านความละกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้นฉันเข็ดมันกลั่นออกเป็นน้ำตาเก้าล้านความละกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้นฉันเข็ดมันกลั่นออกเป็นน้ำตาเก้าล้านความละกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้นฉันเข็ดมันกลั่นออกเป็นน้ำตาล้นหลัง ให้ผิดหวังที่มันคลั่งในใจ ลูกเข้ามากวนและแวกวากอะไรก็ไม่รู้ ที่มันคลั่งใน อก นะครับก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับ นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มี SoundFont อย่างเราหรอก เพราะว่าเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มันไม่ก็ไม่ได้แรงเหมือนสมัยนี้ยังไม่มีซอฟต์แวร์ยังไม่มีใครเขียนสมัยก่อนที่เราเล่นกันก็เป็นนิกใน DOS ดุกดิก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 ใช่ไหมยุคนั้นนะถ้าใครไม่มีโมดูลน่ะ sound ก็คือกล่องแก่งอ่ะเอาพูดกันง่ายๆทีเนี้ย เขาถึงพัฒนา sound พวกนี้ออกมานะครับหลายๆคนไม่เข้าใจ ซาว ดี โฟร์ ซาวแคทวานไม่ใช่ถูกนะครับ สมัยก่อนใครจะสามารถมีเป็นเจ้าของได้เนี่ย สามสี่หมื่นขึ้นนะโดยเฉพาะแต่ก่อนที่เขาฮิตๆแปดแปด Pro อ่ะแต่ตัวนั้นผมไม่เล่น ราคาก็สูงมากนะครับ เนี่ยหายากมากๆนี่เรามาเอามารีวิวให้ฟังเนื้อเสียงว่า เนี่ยเสียงสมัยก่อนมันเป็นแบบนี้ความละเอียดความชัดเจนเนี่ย เมื่อเราฟังอ่ะมันกลมกล่อมแต่พอเป็นยุคใหม่เนี่ยพอเป็น SoundFont เนี่ย มันก็สามารถทำกันเอาเองแล้วแต่เราชอบ ยัดใส่โปรแกรม ยัดใส่โปรแกรมบางคนก็ถึงบอกว่าเอ้ยทำไม SoundFont หนึ่ง SoundPro แล้วราคามันสูงกว่าของคนอื่นเขา ทำไมคนอื่นเขาถึงถูกกว่าคุณต้องนั่งเปรียบเทียบเพลงต่อเพลงว่าความละเอียดของเพลงอ่ะ เพลงเดียวกันน่ะรายละเอียดชิ้นดนตรีความคมชัดความแน่นความใสความเนียนน่ะ มันได้ไหม ผมบอกได้เลยมันยากมากที่จะทำให้ได้เนียนขนาดนั้นนะครับมันจึงเป็นความแตกต่างถ้าเปรียบเสมือนคุยกันแบบตลกตลกก็คือคุณเคยกินทอดมันไหมล่ะ ทอดมันเนี่ย บางทีนะบางร้านน่ะก็ไม่อร่อยยิ่งเจอตาม ไอ้ถุงละไม่กี่บาทอ่ะไม่อร่อยคุณต้องกินปลากายปลากายแท้ๆต้องหนึบๆด้วยอร่อย บางเจ้าทำ ทอดมัน แต่ติดก้างกินเคี้ยวๆไปก้างติดฟันเห็นไหมขนาดของกินมันยังมี วิธีการเลยเครื่องเสียงก็เหมือนกัน ถ้าใครสนใจนะครับ ปรึกษานี่ ผมเนี่ยเขาเรียกว่าไงเดียเป็น มันไม่วัยรุ่นแล้วนะ อายุมันก็เยอะแล้วทีเนี้ยแต่ช่วงที่เรายังวัยรุ่นเนี่ยเราเข้าหากับ ผู้หลักผู้ใหญ่สูงอายุในยุคนั้นที่เขายังพอสอนเราได้ไอ้เรื่องพวกเนี้ยเพราะไอ้พวกดีฟงดีโฟซาวแคทวานคุณไปหาคนเล่นสมัยนี้แทบจะไม่มีแล้วแล้วถามว่าจะรับทำไหมก็แทบจะไม่รับทำเพราะ ไอ้เวลามันไม่ดังอะไล่กันตาเหลือกเลย แต่กองอะพอยิงกันได้นะครับแต่ถ้าแบบนั่งไล่ระบบไปจริงๆอะพอบอกราคาไปเขาบอกว่าแพงอยู่ดีแหละ คนไม่เคยเล่นไงมันก็บอกอะไรก็แพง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 ถ้าทำเองได้ทำเองเลยเนาะอ้าว ไปจบข่าว เก้าล้านหยดน้ำตาครับ เสร็จแล้ว